กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 90 ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 18 เดือนมกราคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันเสาร์จะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ ปี 2484 ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปี 2517 นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่น 1 ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ รุ่น 1 ค่ะ 200 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 ค่ะ 200 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นเสมาหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะ เสมาหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาค่ะ รุ่นเทวดาเดินดินนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เสมาหลวงปู่ทวดค่ะด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิม08นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะปี2503ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทเลยนะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่11นะคะ11เป็นพระขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะคะ พระขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะคะ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนค่ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระยาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ200 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะ เหรียญรัชกาลที่5ค่ะ เหรียญเสด็จพ่อร5นะคะ เหรียญเก่าเลยค่ะพี่ๆ200 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ 18 เป็นรูปหล่อหลวงปู่พิมพานะคะ หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูค่ะ ปี 2539 นะคะพี่ๆ หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูค่ะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะ 200 บาทค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ